สวัสดีค่ะ พี่น้องเอ้ยเมื่อคืนนี้บ่ได้นอนเลยค่ะเอ่อเป็นกังวลเนาะค่ะเนาะดูข่าว แล้วก็สามีก็บ่ได้นอนเนาะค่ะเนาะมัวแต่ติดตามสถานการณ์ไทยกัมพูชาปะทะกันนะคะ หลังจากเที่ยงคืน มีมิติว่าจะหยุดกันนะคะ ตอนนี้บ่ทันได้หยุดอยู่พี่น้อง คือว่าไทยหยุดยิงแต่กัมพูชานะคะ ยังไม่หยุดยิงยังยิงต่อเนื่องค่ะ นั่นคือละเมิดนะคะ ข้อตกลงกันเนาะพี่น้องค่ะยังมีการปะทะกันอยู่ที่ช่องบกอุบลราชธานีนะคะ โอ้ยพี่น้องเอ้ยเมื่อคืนนี่อันไม่ได้นอนด้วยค่ะ ทุกคนเนื่องจากติดตามข่าวแล้วก็ได้ยินเสียงอ่ะ เอฟ สิบหก เครื่องบิน เอฟ สิบหก ไหมคะพี่น้อง อืม เวลาไปเวลากลับเฮาก็หูเนาะได้ยินเสียงไหมพี่น้องมันก็ดังมากๆเลยนะ เอฟ สิบหก นะคะเสียงดังมากนั่นแหละพี่น้องนอนบ่หลับ ติดตามข่าวจนตอนนี้ก็ยังตื่นมาแล้วก็ดูข่าวอะนะพี่น้องเออแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทหารทุกนายเนาะพี่น้องค่ะ ตื่นเช้ามาก็อ่านข่าวก็เจออีกค่ะทุกคนเขมรไม่หยุดยิงอืมเขมรยังไม่หยุดยิงนะ เป็นประชาชนคนหนึ่งเขาก็รู้สึกว่าเป็นห่วงทหารเพื่อนนะนะพี่น้อง เช้าวันนี้นะคะ ทุกคน เช้าวันนี้ ที่บุรีรัมย์อากาศก็จะประมาณนี้ค่ะ เช้านี้ดูแถลงการของกัมพูชาเนาะพี่น้องอันอันซื้ออินอิมาลีซื้ออีหยังกันนะพี่น้องที่มันเป็นผู้หญิงอะที่มันเป็นแถลงการกัมพูชานะพี่น้องค่ะ มันว่าอันการตกลงปะทะไทยกัมพูชายุติไปด้วยดี ไม่ได้ยินเสียงปืน เอ้ย ก็เลยว่าเนาะไม่ได้ยินเสียงปืนพะนะมันออกมาแถลงการนะพี่น้องมื้อเช้านี่ก็เลยว่า โอ้จะแม่นมึงสั่งเรื่องแบบว่าหลอกประชาชนนั่นของพวกมึงคักแท้เนาะก็เลยว่า ไม่ใช่แค่หลอกประชาชนนะคุณหลอกคนทั่วโลกแม้ทุกคนค่ะ เพราะว่าก็ยังมีการปะทะกันอยู่ที่ช่องบกเนาะอุบลราชธานีข้าวนุกศูนย์มาสั่นแล้วก็ตอนนี้ประเทศไทยยังไม่ได้มีการแถลงอะไรเลยนะทุกคนก็ล้อเบิงก่อนล้อเบิงข่าวว่ามีการแถลงไหมเนาะอืมอยู่บุรีรัมย์ก็มันก็บ่ไกลจากชายแดนปานใดเด้พี่น้องอันอำเภอเมืองอ่ะน่ะแต่ก็เราก็เป็นห่วงไงทุกคนเมืองข่าวมาแล้วก็ศูนย์เด้พี่น้องอันที่ว่ามันบ่หยุดยิงอ่ะน่ะถามสามี I ask you เนาะเอ่อ last night you cannot sleep เนาะ
We count minutes.
Minute.
Midnight.
Midnight.
They need to stop fight.
อืม but now ไม่
They still fight?
Still fire in ช่องบกอุบลราชธานี
Ah, okay.
ก็คือกัมพูชาไม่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 กูดดิวอ่ะ
Ah, okay. I need to check the news now.
อืม เออ นี่แหละพี่น้องคะ
Mm.
มันมันนั่นบ่เฮ็ดตามสัญญานะอันกัมพูชาน่ะพี่น้อง เมื่อคืนนี่ก็บ่หลับสามีก็บ่หลับพลอยก็บ่หลับเด้เออมัวแต่ โอ้ยยามใดสิเที่ยงคืนเนาะ คิดนะนะหนูคิดเนาะยามใดสิเที่ยงคืนเนาะเฮาสิได้รู้สถานการณ์ความเป็นไปเป็นมาสินะเพราะว่าเฮาก็อยากให้ยุติจริงๆแต่ว่าเราก็กลัว อืมเขาเหลี่ยมใส่เฮาอะนะเออเฮาก็คิดทั้งโทรหาพี่อยู่ประโคนชัยว่ายังได้ยินเสียงอยู่ไหม พี่ก็ว่าเออตอนนี้มันเงียบแล้วทางทางนี้เงียบแล้วนั่นแหละก็เลยว่าเออรอติดตามกันเรื่อยๆเนาะ อ่ะพี่น้องค่ะ อากาศเช้าวันนี้ที่บุรีรัมย์ เช้านี้ที่บุรีรัมย์บรรยากาศดีอยู่เด้พี่น้องจ้า ดีมากๆเลย หมองนี่ออกกำลังกายได้อาทิตย์หนึ่งกับบ่มีไผออกแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> พากันออกหนูกับสามีพากันออกกำลังกายได้ประมาณ อาทิตย์หนึ่ง บัดนี้ ก็บ่ออกกันเด้เออเพราะว่าสงสารศาลาแม่จะทำไว้ก็บ่มีไผนั่งเพราะบ่มีไผนั่งก็เลยแบบว่าสงสารความสงสารศาลาก็เลยพากันวางแผนว่า เราจะมาออกกำลังกายทุกวันทุกเช้า นิดๆหน่อยๆสิบห้านาทียี่สิบนาที บัดนี้ ช่วงแรกๆก็พากันฮึบเหิมอยากออกกำลังกายออกได้ประมาณ อ่าได้อาทิตย์หนึ่งบัดนี้หยุดอ้าวพี่น้อง <laughs> บัดนี้หยุดเป็นไปตามสเต็ปนะคะออกกำลังกายยามใดยามนั้นเลยพี่น้องเอ้ย แต่มันก็ยังมัน บ่ทันได้สกปรกปานใดเนาะอืม นี่ล่ะพี่น้องมึงอุ้ยต้นหมอกต้นไม้อันดอกไม้นี่ที่พลอยปลูกแหม ปาด ใหญ่แท้เด้ อันต้นนั้นเบิร์ดพาราไดซ์นี่ก็ใหญ่ใหญ่เด้เนาะเบิร์ดพาราไดซ์นี่แหม ออกดอกออกกอแหมมันมันแตกเนาะ ต้นลำซำนี้มาอยู่ตรงนี้ว้ายพี่น้องไอ้ต้นลำซำแหม คือใหญ่แท้อันนี้ใหญ่เร็วอีหลีเด้พี่น้องต้นลำซำต้นนี้ใหญ่มากแต่ว่าต้นนี้บ่ไปไสมาไส แล้วก็ต้นหน้าบ้านไม่ได้ใหญ่นะคะทุกคน ต้นนี้ใหญ่คักเด้ เดี๋ยวพ่อสิเอาไม้มาค้ำไว้ก่อนเพราะว่ามันเอ็นเอียงแล้วมัน มันไปตามลมเนาะจ้ะ จะเอาไม้มา อัน ให้มันแบบยึดให้มันตรงอะนะ ได้อยู่เด้ มะละกอโอเคอยู่เด้ได้กินหน่วยมันดูคักเด้บักบักฮุงนี่ก็ได้เนาะจ้ะ มันกำลังเกิดอีกแล้วอันต้นต้นเตี้ยชุมแพเนาะจ้ะ อันนี้ต้นนี้ก็พอได้อยู่เด้ ได้เลยค่ะทุกคน บรรยากาศในบ้านพลอยช่วงเช้าก็สิเป็นจังซี่แหละพี่น้องเอ้ยใบสักแหม่ ต้นต้นสักอันบ้านเพิ่นแหม่บ้านเพื่อนบ้านแหม่ หลังคาพลอยนี่เบิ่งบ่ได้เลยเด้พี่น้องมันธรรมดามันแหละเนาะอันพวกอัน ใบซักนี่ยังมันตกใส่หลังคาอันนี้พลอยไปพลอยไปดูกันข้างบนไหมพี่น้อง เวลาพลอยไปอยู่ข้างบนห้องนี้น่ะ เวลาพลอยขึ้นไปเฮ็ดความสะอาดพลอยก็สิแนมลงมาเนาะ หลังคาหมองนี้ก็เต็มเลยเด้พี่น้องนี่นะใบซักแล้วก็ อัน หน่วยมันน่ะน่ะพี่น้องดอกเขาน่ะดอกต้นสักไหมนี่ไหม เต็มเลยค่ะทุกคนเต็มหลังคาเลยแล้วก็ ใบใบซักนี่ก็บ่ทนเฮ็ดเด้พี่น้องอืม นี่ก็ใหญ่ใหญ่เด้พี่น้อง เดี๋ยวพามาเมืองต้นอันนี้เด้อทุกคน พามาดูอ่า จริงๆเมื่อวานก็มาให้ดูเลยค่ะทุกคนต้นเลมอน บอแมนบักนาวเด้พี่น้อง ไม่ใช่ต้นมะนาวนะคะต้นเลมอน บอแมนหนอนมันลงบ่นี่พี่น้องเอ้ยหนู นี่ค่ะต้นเลมอน ได้กินหน่วยเขาแล้วได้ประมาณสองสามเทื่อ อันนี้ รอบที่สี่แล้วบ้างนี่ที่สี่ที่ห้าแล้วค่ะอาดใหญ่คักเด้พี่น้องค่ะเดี๋ยวเอานี่มาค้ำไว้ก่อน นี่ค่ะ มันออกดอกอีบ่น้อนี่บ่แม่นแมงมันลงบ่น้อนี่ ไม่ใช่แมงมันลงเหรอทุกคน นี่ นี่นะคะ เดี๋ยวพาไปดูต้นมะนาวเพื่อนบ้านนะคะทุกคน เพื่อนต้นมะนาวเพื่อนบ้านใหญ่ใหญ่พี่น้อง พี่น้องมึง ทุกคนดูดอกข่า มันไม่อ่อนๆเนาะทุกคนถ้าอ่อนๆพอจะลองเด็ดไปกินกับส้มตำอ่ะนะพี่น้องอืม ต้นข่า นี่ทุกคน บักนาวปาดพี่น้องเลย มะนาวแหมพี่น้องเบิ้ง ปาด ทุกคน พลอยสะออนแท้ต้นมะนาวเพื่อนแหม มึงเป็นหยัง ผุนทั้งผุนอีกต้นมะนาวแหมพี่น้อง ปาดสะอ่อนสะอ่อน ของเพื่อนเนาะ นี่พี่น้องแล้วก็อันต้นข่าข่าอ่อน ดอกมันเอาไปกินกับส้มตำอร่อยนะคะทุกคน ดอกเข้าไปกินกับส้มตำเนาะ น่าจะอร่อย แต่ว่ามันแก่แล้วค่ะทุกคน นี่นะคะ บรรยากาศในบ้านวันนี้นะคะ เช้านี้ มาทักทายกันค่ะทุกคน เป็นประมาณนี้นะคะ แล้วก็ดื่มกาแฟทุกเช้า มึงเพิ่นวางโทรศัพท์พี่น้อง โอเคค่ะพี่น้องคะกลับมาอัปเดตกันนิดๆน้อยๆเนาะค่ะเนาะเช้าวันนี้เกิดอะไรขึ้นบ้างเพราะแต่ได้อัปเดตแบบว่าช่องมันบ่เงียบบ่หยังสั่นไปเนาะจ้ะเพราะว่าบางเทื่อนี่พลอยก็บ่รู้ว่าวันหนึ่งพลอยจะอัปเดตอะไรก็ให้แต่ว่าให้ช่องมันไม่เหงาอะนะจ้ะพอแต่ว่า มีอะไรมาอัปเดตถ้าพี่ๆชอบคลิปนี้หรือมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์ได้นะคะผ่านช่อง PloyJay Story สำหรับ อี พี นี้ขอบคุณและก็สวัสดีค่ะ